ฮัลโหลสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องมารพะจนกันอีกแล้วฮะ เป็นไงมั่ง ตอนนี้สถานการณ์กักตัว แต่ละคนทำอะไรกันมั่ง วันนี้ถ้าใครไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวจะมี challenge ว่างๆฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดู challenge เราดูเจ้านี่ก่อน โอ้ เฮ้ย แมวเขานอนกันอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ แมวมึงนอนทุเรศจังวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ นอนดีๆสิ เฮ้ย เฮ้ย แมวนอนอย่างงี้วะ ดูกล้องหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่เหล่ด้วย นี่คือท่านอนไล่โควิดอ่ะ หรือว่าไง เฮ้ย โอเค เรามาสู่ challenge กันดีกว่า สนุกสนุกยามว่าง วันนี้ challenge มีง่ายมากๆ ใครว่างๆ ลองฝึกดูทำดูนะ ปกติเราน่าจะเคยตั้งเหรียญกันมามั่งแล้ว นี่ นี่ก็จะเป็นเหรียญห้า เดี๋ยวหาเหรียญสวยๆหน่อย เหรียญห้า เหรียญบาท เราจะใช้แค่สองเหรียญ เหรียญห้ากับเหรียญบาท นี่ประมาณนี้ โดยปกติแล้ว เมื่อก่อนเราน่าจะเคยเล่นกันนะ คือการตั้งเหรียญ เราก็จะเอาเหรียญห้าตั้ง ใช่ไหม นี่ตั้งเหรียญห้าเหรียญเดียวนี่ยังยากเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ตั้งไม่ได้วะ อ่า ตั้งได้แล้ว แล้วก็เหรียญบาท เหรียญบาทจะยากหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเหรียญมันเล็ก โอ้ย ทีนี้ ด้วยความที่ว่ามันง่ายไปแล้วสำหรับ การตั้งเหรียญอย่างนี้ เรามี advance ยิ่งกว่านั้น คือเราจะนำเอาอะไรวะ ลมพัด คือเราจะทำการ ตั้งเหรียญห้าเอาเหรียญห้าตั้งก่อนนะ อืม เราว่าเราน่าจะมีปัญหากับเหรียญห้าแล้วเรารู้สึก แต่ว่าเราหาเหรียญห้า นะเหรียญห้า ตั้งไป เพราะไม่น่าขึ้นอยู่กับเหรียญแล้วล่ะ น่าขึ้นอยู่กับคนตั้งแล้วล่ะ โอ้ย ตั้งยากอะเนี่ย นี่ใช้เหรียญห้ากี่เหรียญแล้วเนี่ย นี่จุดอะไรวะ อ่า ทีนี้เราจะนำเหรียญบาทนี่นะ เหรียญบาท นี่เหรียญบาท ไม่มีอะไรติดขอบทั้งนั้นนะ เหรียญบาท นั่นเลยนี่เหรียญบาท นี่เงาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นเหรียญใหม่ เราจะเอาเหรียญบาทเนี่ยตั้งบนเหรียญห้าทีนี่ ตั้งบนนี้เลย เดี๋ยวจะลองดู อันนี้ต้องขออนุญาต ปรับองศานี้ก่อน เพราะว่า ต้องใช้การนั่ง อืม เราจะตั้งเหรียญห้าก่อน เอาจริงนะเหรียญเดียวแม่งก็ตั้งยากกันเนี่ย เฮ้ย เอาละโอ้ย เราจะดูว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีกัน โอ้ย โอ้ยยากอะเนี่ย <laughs> ยากยากยากโอ้ย อากาศก็ร้อนหัวก็ร้อน ผ่านไปแล้วห้านาที ยังไม่ไปถึงไหน เฮ้ย ต้องได้สิวะ แบบนี้ไม่มีอะไรยากเว้ย อืม แต่ว่าเราต้องลองเปลี่ยนมุมดู เดี๋ยวกัน ต้องขอนั่งก่อน นั่งแล้วเปลี่ยนมุมดู ได้ป่าวะ มุมนี้เถิบนิดหน่อย เออ ต้องนั่งว่ะ ต้องหามุมดีๆหน่อย เอาละโอ้ย มือสั่นนิดเดียวไม่ได้เลย โอ้ย ยากโว้ย อืม โอ้ย เหงื่อออกมือแล้วนะเฮ้ย ตอนนี้แมวก็ยังนอน ท่านั้นอยู่นะ ต้องไม่สนใจมัน มันยังไม่สนใจเราเลย อ้าย จริงๆเมื่อก่อนตอนที่แบบ นิ่งๆนี่คือ มีสมาธิกว่านี้นี่คือตั้งได้นะ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบตรงไหนก็ไม่รู้ยังไม่เห็นถึงความเกือบ เกือบได้เลย โอ้ยหรือว่าเราต้องเปลี่ยนเหรียญวะ มีเหรียญไหม อืม เปลี่ยนมาหลายเหรียญแล้วนะ อืม ยากดีแท้ จริงถ้านายก็พยายามหาเหรียญใหม่ๆหน่อยจะตั้งง่ายหน่อย เฮ้ย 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 เฮ้ยดูนี่ เฮ้ย เฮ้ย ดูนี่ทุกทุกคน ตัวอะไรนี่ เฮ้ย เสิร์ชมาว้าว ว้าว ดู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 เงาดูเงา ดูเงา ดูด้านบนดูด้านบน โอ้โหเป๊ะเรียกว่าเป๊ะ เป็นไง สุดยอดว้าว โอ้ย ทำได้ทำได้ อ่ะลองไปทำกันดู challenge นี้ลองทำกันดู อืมไม่กล้าแท็กใครเหมือนกันว่ะใครจะลองทำดูก็ได้นะว่างๆ เอาไปทดลอง challenge นี้ได้ฮะ ว่างๆช่วงโควิด จะเอาเหรียญห้าตั้งก่อน แล้วก็ตามด้วยเหรียญบาทตั้งอยู่ข้างบน นี่ดู โหเป๊ะเลยอะ เป๊ะเลยดูจากข้างบนนะ แบบอื้อหือมันต้องแบบพอดีแบบ พลิกไม่ได้เลยอะแบบนิดเดียวก็ไม่ได้เลยอะแม่งต้องเป๊ะอะ เป๊ะในเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเลยโอ้โหสุดยอดว้าว โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย